พอรถนะครับพ้นนะครับก็หมุนคืนครับใช้ฝ่ามือหมุนนะครับใช้ฝ่ามือหมุนนะครับนี่ครับ นี่ครับใช้ฝ่ามือหมุนครับพอเราหมุนมาปุ๊บเห็นไหมครับนิ้วเรามีนิ้วโป้งในการเกี่ยวนะครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการใช้พวงมาลัยนะครับ นะครับพี่ตั้มใช้พวงมาลัยต้องแนะนำด้วยเหรอครับต้องใช้ครับก็คือมีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาว่านะครับผมขับเกียร์ manual พี่ตั้มนะครับผมจะคุมพวงมาลัยยังไงดีนะครับเพราะว่ามือซ้ายก็ต้อง control เกียร์มือขวาก็จะจับพวงมาลัยจับยังไงดีพี่ตั้มช่วยสอนหน่อยนะครับเพราะเป็นมือใหม่นะครับในการขับรถนะครับเอาละครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมือนะครับมือขวาข้างเดียวในการควบคุมพวงมาลัยนะครับว่าจะต้องทำยังไงจับตรงส่วนไหนของพวงมาลัยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับไปดูกันเลยครับ ครับผมนะครับมีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาว่านะครับพี่ตั้มครับ ผม เห็นพี่ตั้มสอนเรื่องการหมุนพวงมาลัยนะครับแต่ว่ารถผมมันเป็นเกียร์ manual นะครับ ก็เวลาเข้าเกียร์นะครับ ผมมือซ้ายนะครับใช้เกียร์มือขวานะครับจะจับพวงมาลัยยังไงดีนะครับจะหมุนพวงมาลัยยังไงดีนะครับเวลาเข้าเกียร์นะครับ ให้พี่ตั้มนะครับรบกวนช่วยสอนการหมุนพวงมาลัยมือขวาข้างเดียวได้ไหมนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการหมุนพวงมาลัยด้วยมือเดียวนะครับ นะครับบางทีเพื่อนๆนะครับที่เป็นเกียร์ manual นะครับ นะครับเข้าเกียร์1นะครับ ดึงลงมาปุ๊บเกียร์2นะครับตบมานะครับขึ้นข้างบนนะครับเกียร์3ครับดึงลงมานะครับเกียร์4นะครับ เวลาเข้าเกียร์นะครับ มือซ้ายเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่เกียร์นะครับทำให้นะครับเราต้องใช้มือ นะครับมือขวานะครับในการหมุนพวงมาลัยนะครับวิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้แรงเยอะกว่า สองมือนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ มือครับข้างเดียวในการหมุนพวงมาลัยนะครับ ถ้ารถกระบะบางรุ่นนะครับก็จะมีพวงมาลัย power อันนั้นก็โอเคนะครับแต่ถ้าบางรุ่นนะครับพวงมาลัย power มีแต่ว่ามันมีไม่เต็มระบบนะครับก็ต้องใช้แรงเพิ่มก็จะต้องออกแรงเพิ่มนะครับก็จะทำให้การหมุนพวงมาลัยนะครับยากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนวิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับการหมุนพวงมาลัยนะครับก็จะใช้นะครับส่วนนี้นะครับนี่ครับ ส่วนนี้กล้องเห็นไหมนี่ครับส่วนนี้นะนี่ครับส่วนนี้นะส่วนนี้นะครับในการ control พวงมาลัยนะครับนี่ครับส่วนนี้นะเนี่ยจริงๆก็ตั้งฝ่ามือเลยแหละครับจริงๆนะครับเพราะเวลาเราใช้นะครับเวลาเราใช้ในการ ควบคุมพวงมาลัยนะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ ให้จับที่3นาฬิกาเหมือนเดิมครับที่ผมแจ้งไว้นะครับที่3นาฬิกานะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยไม่ต้องหมุนจากตรงนี้นะครับ ให้หมุนจากตรงนี้นะครับ ทำไมนะครับทำไมพี่ตั้มให้จับจากตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้จะง่ายกว่านะครับ เวลาเราหมุนนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับนี่ครับ แล้วพอกลับมานะครับ กลับมาที่3นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ มือเราก็ยัง สามารถนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับ ในการเกี่ยวตรงร่องนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้งเกี่ยวนะครับ ถ้าเราจับตรงนี้มันไม่มีที่เกี่ยวนะครับ มันไม่มีที่เกี่ยวในการดึงกลับไปกลับมานะครับ มันจะโล่งนะครับ มันไม่มีที่ดึงนะครับ เนี่ยมันก็จะทำให้เราลำบากนะครับ แต่ถ้าเราจับที่3นาฬิกานะครับ มันจะมีจุดที่เราเกี่ยวนะ ตรงนี้นะครับนะครับ นะครับ เวลาเราหมุนกลับนะครับ ก็จะใช้ฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือนะครับหมุนนะครับ กลับมานะครับ กลับมาที่จุดเดิมนะครับ ดังนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เราจะมีมือนิ้วโป้งนะครับในการเกี่ยวนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ในการ หมุนพวงมาลัยมือเดียวนะครับสำหรับเกียร์ manual หรือบางเพื่อนบางคนนะครับ จะขับเกียร์ออโต้ก็แล้วแต่บางทีนะครับ มือหนึ่งอาจจะกุมมือแฟนไว้นะครับ อาจจะถือแก้วกาแฟไว้นะครับ หรือว่า รถเกียร์ออโต้บางคันก็อาจจะมีเกียร์แบบ manual นะครับ ก็วิธีการจับพวงมาลัยนะครับ ใช้หมุนพวงมาลัยมือเดียวนะครับ ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้มือเดียวในการคุมพวงมาลัยนะครับ ดังนั้นเราต้องคุมให้อยู่นะครับ และทีนี้นะครับเราไปดูสถานการณ์จริงกันเลยครับ เราจะออกขวาใช่ไหมครับ มองกระจกขวามีรถมาไหมนะครับไม่มีหมุนนะครับหมุนนะครับหมุนนะครับปล่อยเบรกนะครับนะครับ แล้วก็หมุนนะครับนี่ครับ หมุนปุ๊บนะครับ พอรถนะครับพ้นนะครับ ก็หมุนคืนครับ ใช้ฝ่ามือหมุนนะครับ ใช้ฝ่ามือหมุนนะครับนี่ครับ นี่ครับ ใช้ฝ่ามือหมุนครับ พอเราหมุนมาปุ๊บเห็นไหมครับนิ้วเรามีนิ้วโป้งในการเกี่ยวนะครับ พอเราขับไปเนี่ยครับ มือขวานะครับ จับที่เกียร์นะครับ เรารถพอเราจะจอดนะครับ เราเลื่อนเกียร์ลงมานะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ หมุนนะครับ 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 แล้วก็นิ้วโป้งเกี่ยวเห็นไหมครับ นิ้วโป้งเกี่ยวนะครับ นี่ครับ หมุนมานะครับ เข้าโค้งนะครับ นะครับ พอ คืนพวงมาลัยแล้วก็คืนอย่างนี้ครับ นี่ครับนะครับ ในการใช้ตรงฝ่ามือนะครับ ในการหมุนนะครับ แล้วก็จับตรง3นาฬิกานะครับนะครับ นี่ครับหมุนนะครับหมุนนะครับนะครับ เราเกี่ยวมาเห็นไหมครับ เรามีที่เกี่ยวนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เรามีที่เกี่ยวนะครับ พอคืนพวงมาลัยปุ๊บนะครับ เราก็ กลับมาเห็นไหมครับทำไมผมถึงบอกว่าให้เราจับที่3นาฬิกาเพราะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตรงส่วนนี้มันมีนะครับ มันมีที่เกี่ยวนะนี่ครับ พอเราขับไปนะครับ เราจะเลี้ยวขวา ด้านหน้านะครับ นะครับใช้มือนะครับฝ่ามือนะครับดันไปด้านหน้านะดันนะครับดันแล้วก็หมุนเลยครับนี่ครับดันแล้วก็หมุนนะครับดูโค้งดีๆครับนะครับเห็นไหมครับนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งเกี่ยวนะครับ นี่ครับคืนมาปุ๊บนะครับ นะครับ นี่นะครับใช้มือดันนะครับมือดันไปข้างหน้านะด้านหน้านะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยครับ นี่ครับ นี่ครับใช้มือนะครับ ใช้นิ้วโป้งครับใช้นิ้วโป้งในการ ดึงมือ ใช้นิ้วโป้งนะครับในการกดตรงนี้นะครับเพื่อดึงพวงมาลัยนะคุมพวงมาลัยนะครับเวลาดึงนะครับถ้าเราจะดันครับถ้าเราจะดันไปทางซ้ายนะครับเราก็ดันใช้ฝ่ามือดันขึ้นครับแต่ถ้าเราจะกดลงมานะครับเราใช้ฝ่ามือกดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าบางจุดที่มันเลยแรงที่เราจะใช้ฝ่ามือเราก็ใช้นิ้วโป้งนะครับในการดึง พวงมาลัยลงมานะครับหมุนพวงมาลัยนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราใช้มือเดียวในการควบคุมพวงมาลัยนะครับถ้าเราใช้สองมือเนี่ยมันจะถนัดเห็นไหมครับมันจะเวลาเลี้ยวปุ๊บเห็นไหมเราช่วยกันมือสองมือเนี่ยนะครับมันจะถนัดกว่านะครับมันช่วยกันเพราะว่า แรงที่เรา ในการหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะหารครึ่งนะครับคือมือซ้ายกับมือขวากับมือซ้ายก็จะหารกันคนละครึ่งนะครับเราก็จะออกแรงแค่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรานะครับใช้มือเดียวครับเราต้องใช้นะครับ ใช้มือเดียวทั้งใช้แรงเต็มที่จากมือข้างเดียวนะครับ ในการควบคุมพวงมาลัยนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับเวลา ใช้ มือเดียวนะครับในการคุมพวงมาลัยนะครับก็จะออกแรงมากกว่าที่เราใช้2มือนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆจับมือเดียวนะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามือเดียวเนี่ยนะครับมันจะควบคุมลำบากนะครับถ้าเรายิ่งใช้ความเร็วเยอะๆนะครับเมื่อความเร็วเยอะๆนะครับในการ หมุนพวงมาลัยนะครับมันก็จะทำให้เรานะครับควบคุมรถได้ยากนะครับเราต้องใช้ทักษะเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นนะครับ เวลาที่เราจะจับพวงมาลัยนะครับในการขับรถนะครับ ดังนั้นจุดตำแหน่ง3นาฬิกาจึงเหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับมือขวานะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับใช้มือดันนะครับใช้มือดันนะครับแล้วก็หมุนนะครับ มันจะเราจะใช้ทั้งฝ่ามือเลยนะครับนะครับเวลาคืนพวงมาลัยปุ๊บนะครับ นี่ครับ พอคืนกันมาปุ๊บตรงนี้นิ้วโป้งเราเขี่ยได้แล้วนะครับเนี่ยเราก็ ควบคุมรถได้ง่ายนะครับ เวลาจะเลี้ยวนะครับก็เนี่ยหมุนพวงมาลัยนะครับถ้าโค้งพอดีเราก็ค้างไว้นะครับ ให้อยู่ในเลนนะปุ๊บนะครับแล้วทีนี้นะครับ เวลา เราควบคุมพวงมาลัยเนี่ยนะครับ มันก็จะง่ายกว่านะครับถ้าเราจับอยู่ที่3นาฬิกานะครับดังนั้นนะครับเวลาจับ พวงมาลัยนะครับอยู่ที่3นาฬิกาผมจึงแนะนำว่าให้จับที่3นาฬิกาจะดีที่สุดนะครับเอาละครับทีนี้นะครับการจับพวงมาลัยนะครับเพื่อนๆอาจจะงงนะครับก็คือให้เรานะครับกดนะครับใช้ฝ่ามือส่วนนี้นะครับกดเข้าไปนะครับกดแล้วดันไปข้างหน้านะครับกดแล้วดันไปข้างหน้านะครับพอดันพอเราดันไปข้างหน้าแล้วเราจะหมุนใช่ไหมครับเราก็นะครับบิดมือนะครับบิดมือช่วยในการนะครับนี่ครับบิดมือช่วยนะครับ บิดมือช่วยนะครับบิดข้อมือช่วยนะครับ เนี่ยพอเลี้ยวโค้งปุ๊บเราใช้นิ้วโป้งเกี่ยวครับดึงมาครับ ดึงช่วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นิ้วชี้นิ้วมือเราจะชี้ขึ้นข้างบนตลอดนะครับนี่ครับ นะครับ มันก็เลยดูว่าเราสวนนะครับสวนกับพวงมาลัยนะครับพอมาปุ๊บนะครับใช้นิ้วโป้งดึงเกี่ยวนะครับเกี่ยวแล้วครับเวลาหมุนคืนนะครับนี่เห็นไหมครับนี้นิ้วเราเนี่ยครับจะชี้ขึ้นตลอดเวลานะครับ นิ้วของเราเนี่ยครับจะชี้ขึ้นตลอดเวลาในการหมุนนะครับดังนั้นนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือเราจับที่3นาฬิกานะครับแล้วก็เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัยเราก็จะใช้นะครับ เนี่ยครับนิ้วมือชี้ขึ้นนะครับ ใช้ฝ่ามือนะครับกดลงไปตรงพวงมาลัยนะครับกดไปตรงพวงมาลัยนะครับแล้วเราก็นะครับ มือชี้ขึ้นอย่างนี้ครับนะครับ ให้ฝ่ามือทำงานนะครับพอมาถึง 12นาฬิกาเราก็ใช้นิ้วโป้งนะครับเกี่ยวแล้วก็ดึงมาครับนี่ครับ มันจะช่วยนะครับ ช่วยแรงในการดึงได้ดีนะครับถ้าเราจับเนี้ยนะครับมันไม่มีที่เกี่ยวนะครับมันก็ดึงไม่ได้เราต้องใช้มือกดมากขึ้นนะครับนะครับนะครับ มันก็จะใช้แรงกดมากขึ้นนะครับ ทำให้เราเหนื่อยนะครับใช้พลังงานมากเกินไปนะครับแต่ถ้าเรานะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับ เกี่ยวแล้วดึงมานะครับนิ้วโป้งเกี่ยวแล้วดึงมามันจะง่ายมันจะง่ายกว่านะครับเราจะออกแรงน้อยกว่าที่เราไม่มีที่เกี่ยวนะครับถ้าเราไม่มีที่เกี่ยวเราต้องใช้ออกแรงเต็มที่ในการดึงนะครับดังนั้นถ้าเรานะครับถ้าเรา เอานิ้วโป้งเกี่ยวนะครับเกี่ยวแล้วดึงมาเนี่ยนะครับ แรงในการดึงเนี่ยในการใช้นะครับก็จะน้อยกว่าปกตินะครับนะครับ ปึ๊บนะครับขึ้นมาปุ๊บนิ้วโป้งเกี่ยวดึงครับเห็นไหมครับ ดึงนะครับพอคืนปุ๊บนิ้วโป้งเห็นไหมครับนิ้วตั้งนิ้วชี้ขึ้นฟ้านะครับนิ้วชี้ขึ้นด้านบนเลยนะครับนะครับ แล้วก็จับนะครับพอเราจับอย่างเงี้ยมันจะจับถนัดกว่านะครับ นะครับ นะครับหมุนเลี้ยวขวาปุ๊บนะครับ นะครับนิ้วโป้งเกี่ยวมานะครับดึงนะครับ นะครับพอคืนพวงมาลัยนะครับนี่ครับ ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับก็เพื่อนๆก็ลองนำไปฝึกซ้อมปฏิบัติดูครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ บางจังหวะที่เราต้องขับรถมือเดียวนะครับเวลาเราขับรถมือเดียวเนี่ยเราใช้มือเดียวนะครับในการควบคุมนะครับดังนั้นเวลาที่เรา ขับรถบางจังหวะบางช่วงที่เราต้องใช้มือเดียวในการควบคุมเพื่อนๆก็ลองหัดดูครับหัดให้เป็นนะครับพอถึงสถานการณ์จริงนะครับเราก็จะได้ใช้เป็นนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวโค้งนะครับปุ๊บนะครับใช้มือดันนะครับดันนะครับฝ่ามือดันนะครับพอถึง 12นาฬิกาปุ๊บนิ้วโป้งเกี่ยวครับแล้วดึงมาครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับพอคืนก็นะครับนี้ นิ้วชี้ขึ้นฟ้านะครับนิ้วชี้ขึ้นด้านบนนะครับนี่ครับมันจะทำให้เรา ควบคุมรถได้ง่ายนะครับนะครับเนี่ยคืนปั๊บปุ๊บนี่ครับหมุนนะครับพอหมุนปุ๊บนะครับ พอถึง 12นาฬิกานิ้วโป้งเกี่ยวแล้วดึงมาครับนี่ครับพอคืนปุ๊บนิ้วชี้ขึ้นฟ้าครับนี่ครับแล้วกลับมาจับเหมือนเดิมนะครับง่ายๆใช่ไหมครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ผมเอามาแชร์กับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆก็น่าจะลองเอาไปฝึกนะครับจะง่ายกว่านะครับลองไปฝึกดูครับเป็นวิธีฝึก เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับเวลาผมขับรถมือเดียวนะครับก็เป็นวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับการจับพวงมาลัยการควบคุมพวงมาลัยการควบคุมทิศทางรถก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับลองเอาไปฝึกลองเอาไปปฏิบัติดูครับเมื่อเจอสถานการณ์จริงเมื่อเราถึงวันที่เราต้องบางทีเราต้องจับพวงมาลัยมือเดียวนะครับมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเจอสถานการณ์จริงแล้วปุ๊บพอเราเจอสถานการณ์จริงแล้วทำอะไรไม่เป็นนะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้นะครับเกิดอุบัติเหตุได้นะครับแต่ถ้าเราฝึกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับฝึกให้คล่องทำให้คล่องนะครับมันก็จะง่ายกว่าเมื่อเราถึงเวลาที่เราต้องบังคับรถจริงๆนะครับ มันก็จะทำให้เรานะครับควบคุมง่ายนะครับเห็นผมทำง่ายๆอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ้ยโอ้พี่ตั้มทำง่ายจังเลยนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกไม่ฝึกหรอกนะครับพอไปถึงสถานการณ์จริงทำไม่ได้นะครับบางทีเพื่อนๆไปเจอสถานการณ์จริงปุ๊บงงทำไม่ได้นะครับอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ ในการควบคุมพวงมาลัยนะครับก็ใช้มือขวานะครับก็คือฝ่ามือนะครับส่วนนี้หมดเลยนะครับทั้งฝ่ามือนะครับเพราะว่าเราหมุนนะครับพี่ตั้มครับทำไมต้องใช้ฝ่ามือล่ะครับใช้นิ้วเกี่ยวไม่ได้เลยเหรอนะครับ ได้ครับแต่ฝ่ามือนะครับ เราใช้ฝ่ามือนะครับฝ่ามือเนี่ยนะครับมีส่วนที่เราสัมผัสนะครับที่เราจะ กดกับพวงมาลัยนะครับ ส่วนที่สัมผัสนะครับเยอะที่สุดนะครับดังนั้นเวลาเรากดพวงมาลัยนะครับใช้ฝ่ามือกดและหมุนนะครับมันจะมีพื้นที่สัมผัสนะครับมีพื้นที่สัมผัสพวงมาลัยได้เยอะกว่าการใช้มือเกี่ยวอย่างเดียวนะครับดังนั้นถ้าเราใช้ฝ่ามือนะครับก็จะง่ายนะครับง่ายในการหมุนพวงมาลัยนะครับแล้ววิธีใช้ฝ่ามือก็คือกดนะครับกดแล้วก็ดันไปด้านหน้านะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนนะครับหมุนใช้แรงหมุนนะครับในการกดนะครับแล้วก็ทริคอีกอย่างนึงครับเมื่อหมุนไปถึง 12 นาฬิกาคือด้านบนสุดนะครับ ก็ใช้นิ้วโป้งนะครับเกี่ยว ตรงก้านนะครับเกี่ยวตรงก้านพวงมาลัยนะแล้วดึงลงมาครับนะครับก็จะช่วย ออมแรงให้กับเพื่อนๆนะครับก็เพื่อนๆก็จะไม่เมื่อยนะครับเวลายิ่งเพื่อนๆขับรถนะครับขับรถทั้งวันนะครับถ้าเราทำนะครับอย่างนี้บ่อยๆทั้งวันนะครับมันก็จะเหนื่อยนะครับเมื่อยล้านะครับแต่ถ้าเราใช้นิ้วโป้งนะครับเกี่ยวนะครับแล้วดึงพวงมาลัยนะครับมันจะง่ายกว่านะครับก็เป็นเทคนิคนะครับที่ผมใช้นะครับเวลาผมควบคุมพวงมาลัยมือเดียวนะครับก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการ control พวงมาลัยนะครับด้วยมือข้างขวาข้างเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับก็ลองนำไปปฏิบัติดูครับลองไปฝึกดูลองไปทำนะครับจนชินนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับเจอสถานการณ์จริงๆนะครับที่เราต้องใช้มือข้างเดียวนะครับในการควบคุมพวงมาลัยนะครับมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับในการควบคุมนะครับเมื่อเราฝึกจนชินนะครับ เมื่อเรา ทำจนถนัดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเจอสถานการณ์จริงนะครับเพื่อนๆก็จะทำได้อย่างง่ายดายนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับลองเอาไปฝึกกันดูครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการนะครับควบคุมนะครับพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียวนะครับก็คือมือซ้ายนะครับเราคุมที่เกียร์อยู่นะครับมือขวากุมพวงมาลัยนะครับในการ control นะครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเราจะใช้ฝ่ามือนะครับในการหมุนพวงมาลัยนะครับถ้าเราใช้ฝ่ามือนะครับเป็นนะครับใช้นิ้วโป้งเป็นนะครับ ในการเกี่ยวพวงมาลัยในการเกี่ยวก้านพวงมาลัยนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับ control รถได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ขับเกียร์ manual นะครับหรือว่าบางทีขับรถขึ้นเขาลงเขานะครับ มือซ้ายเราต้องควบคุมเกียร์เพื่อลดเกียร์เพิ่มเกียร์นะครับหรือมือขวานะครับเราใช้ในการ control นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับ ไปตามห้างนะครับ มือหนึ่งควบคุมเกียร์มือสองนะครับอีกมือข้างขวานะครับ control นะครับ control พวงมาลัยนะครับ เพื่อถอยเข้าซองนะครับ ก็เป็นวิธีนะครับที่ผมแนะนำนะครับนั่นก็คือมือขวานะครับ จับตรงพวงมาลัยตรง3นาฬิกานะครับ ในการ control พวงมาลัยนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาผมก็ตอบให้แล้วนะครับผมในการ control พวงมาลัยนะครับ ก็คือใช้มือนะครับใช้ฝ่ามือด้านขวานะครับ จับตรงที่3นาฬิกานะครับ แล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ใช้ฝ่ามือหมุนพวงมาลัยนะครับ นิ้วทั้งนิ้วนะครับชี้ขึ้นด้านบนนะครับ ใช้มือดันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนเมื่อถึง 12นาฬิกาปุ๊บนะครับ ก็ใช้นิ้วโป้งเกี่ยวนะครับแล้วดึงมานะครับ ก็จะช่วยผ่อนแรงในการคุมพวงมาลัยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ